สวัสดีครับวันนี้นะครับปอพาโชคนะครับเจ้าไหนอุปกรณ์ไฮโลโกงชินนะครับ นี่นำเสนอนะครับ จะเป็นฝาจอใบหนึ่งแล้วก็ตัวตัวตรวจนะครับ ตัวนี้นะครับ ขาตรวจนะครับ ขาตรวจนักหนานะครับ ชอบตรวจนักนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ จัดให้นะครับทำได้หมดนะครับ สนใจติดต่อได้ครับอย่าลองฝาจอให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ลูกอยู่ริมหมดนะครับ ฝาจอไม่จำเป็นต้องริมนะครับ ภาพจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เห็นหมดนะครับ ทุกด้านนะครับ เห็นไหมครับ ทุกด้านนะครับ จะเห็นหมดเลย นะครับ ทุกด้านจะเห็นหมด เห็นหมดครบทุกด้านนะครับ ลองให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นเอียว เอียวสองนะครับ อีกเม็ดหนึ่งมันตรงแสงนะครับ นะครับ ถ้าเป็นสีแดงครับ มันจะมองไม่ค่อยชัดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะชัดแจ๋วเลย เนี่ยเป็นสีดำจะชัดประมาณนี้เลยนะครับ ชัดแจ๋ว นี่ฝาจอนะครับ ตัวนี้เบานะครับ นวดได้ครับ ฝาจอ หลังนิ่มครับ หลังเว้าครับ ดูครับ หลังไม่ปูดนะครับ หลังเว้าโค้งเว้าไปนี่ครับ เป็นไงครับ หลังเว้านะครับ ต่อไปเป็นตัวตรวจนะครับ ตัวตรวจนี้ร้องหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ ตัวนี้ร้องเลยนะครับ นี่ครับ ตรวจฝาจอครับ เนี่ยตรวจฝาจอร้องนะครับ แต่ไม่ยากครับ รีโมทครับ กดเลยครับกึ๊บ เงียบครับ ตรวจไปเลย เงียบ เอาออกมาปุ๊บ เอามาตรวจมือเรา เอาร้องนะครับ พอกลับไปตรวจฝาจอครับ กดรีโมทค้างไว้ นี่ครับ กดค้าง ตรวจไปเลยครับ เงียบกิ๊บ ไม่ร้องครับ เอาตรวจเหล็ก เอาตัวเหล็กร้อง ตรวจฝาจอครับ นะครับ เงียบกิ๊บ ไม่มีร้อง ไม่มีตืดนะครับ เป็นไงครับ สนใจติดต่อได้ครับ ตัวตรวจ ตรวจร้อง กดครับ ปุ๊บ เงียบ ร้องกดปุ๊บ เงียบ ร้องกดปุ๊บ เงียบสนิทนะครับ ตัวตรวจนะครับ สำหรับขาตรวจ ตรวจทั้งหลายนะครับ จะเป็นเหล็กอะไรมาครับ ตรวจได้หมด อะไรไอ้นี่ครับ อะไรนิดๆหน่อยๆมันก็ร้องหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นแหวนนะนี่ว่าแหวนนะครับ ตรวจนะครับ นี่ครับร้อง นะครับ ร้องค้างเลย กดรีโมทเข้าไปกึ๊บ นี่ครับ เงียบ นะครับ เงียบสนิท เนี่ยครับ เงียบ เข้าไปตรวจร้อง กดเงียบกริบ นี่ครับ หน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ครับ เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง ชอบตรวจนะครับ จัดให้นะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหน ไม่มีขัดนะครับ จัดให้ตลอด นี่ครับ นี่ครับร้องกดเงียบกึ๊บเนี่ยครับเนี่ยครับเงียบไม่มีเสียง จะเป็นเหล็กนิดเล็กหน่อยมันร้องหมดนะครับไม่ต้องไอตัวเนี้ย ทองแดงนิดเดียวมันก็ร้องแล้วนะครับ เนี่ยทองแดงครับ นี่ครับนะครับร้องปี๊ดเลยทองแดง กดรีโมทเอากึ๊บไม่มีหน่วงเวลาไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับอยากให้หยุดกดค้างไว้เลยเนี่ยครับ พอปล่อยปุ๊บเนี่ยมันก็ร้องกดค้างปุ๊บเงียบ อ่านี่ครับตัวตรวจนะครับขาตรวจทั้งหลายนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ นี่ครับตัวตรวจครบชุดมาเลยนะครับตัวนี้ ลองฝาจอให้ดูอีกรอบนะครับ ห้าเมตรสิบเมตรได้อยู่นะครับนี่ครับสี่สามสามนะครับชัดเปล่าไม่รู้นะครับแต่เห็นยังไงฝาจอมันก็ต้องเห็นหมดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย หกห้าสองครับยังไงมันก็เห็นไม่ต้องลินก็ได้ครับจะลินก็ได้ไม่ลินก็ได้ นี่ครับ เป็น อี แอล ซี อี แอล ซี มันเป็นแดงนะครับอีกเม็ดนึงมันอยู่ในสุดเลยใช่ครับถ้าเม็ดแดงอะลูกค้าต้องระวังหน่อยเพราะว่าจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ จะลินไปตรงไหนก็เห็นหมดนะครับ นี่ครับ สองสามห้าครับตัวนี้เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ยครับ ทำงานห้าวิตัดนะครับได้ประมาณสองร้อยเปิดห้าเมตรสิบเมตรได้อยู่นะครับตัวนี้ระยะ นี่ครับถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้นะปอพาโชคนะครับ ขอบคุณครับ